อันนี้คือมันกลายพันธุ์มาเป็นสีม่วงนะคะ แต่เราจะแยกมันไว้เนาะ แยกเป็นกระถางกระถางไว้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านมาทำคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตพริกในสวนเรา ปีนี้เราได้พริกเยอะมากเลยเนาะ อันนี้เป็นพริกที่เผ็ดปีที่แล้วนะคะ ที่เราไลฟ์สดไปเนาะ เราจะบอกว่าเผ็ด เผ็ดจนใครกินแล้วต้องด่า ไม่เหลือเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เรายังไม่ได้ชิมนะว่าเขาเผ็ดขนาดไหนเนาะ แล้วเขาก็กลายพันธุ์มาเป็น จริงๆแล้วมันเป็นพริกฝรั่งเนาะ แต่มันเผ็ด มันจะบอกว่าเป็นพริกไฟเออร์ เผ็ดจริงๆ เผ็ดจนเราเก็บไว้นะคะ แล้วคนไทยก็จะติดใจเนาะ ปีที่แล้วที่เราทำส้มตำ ทำโน่นทำนี่ ทำคลิปหลายๆอย่างให้ดูเนาะ แล้วปีนี้มันกลายพันธุ์นะคะ มันกลายมาเป็นสีม่วง นี่คือมันจะเป็นสีม่วง สีม่วงนะคะ เราแยกออกมาเนาะ นี่จะเป็นสีม่วง อันนี้คือทั้งหมดเราเก็บไว้นะคะ ยังไม่ได้ชิมนะคะ ว่าจะเผ็ดเหมือนปีที่แล้วไหม ปีที่แล้วถ้าพริกอ่อนๆขนาดนี้เนาะ กินก็เผ็ดแล้วก็คือเขาจะร้องออกมาเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือมันกลายพันธุ์มาเป็นสีม่วงนะคะ แต่เราจะแยกมันไว้เนาะ แยกเป็นกระถางกระถางไว้ต่างหากนะคะ แล้วเก็บพันธุ์มันไว้ดูไปเรื่อยๆเนาะ พริกมันก็เม็ดโตอยู่นะคะ นี่ ดูเม็ดเขาโตนะ ไม่ใช่เม็ดเล็กนะคะ ต้นมันก็มีบางต้นที่เม็ดใหญ่เนาะ เม็ดโตอย่างเงี้ย เม็ดใหญ่ๆ แต่ว่ามีต้นนี้ต้นเดียวที่เป็นเม็ดเล็กนะคะ ดู นี่ที่ว่าเป็นเม็ดเล็ก อันนี้เล็กนะคะ ดู เล็กๆ อันนี้ก็พอประมาณกลางๆเนาะ อันนี้ก็พอประมาณกลางๆ อันนี้ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้าง แต่ต้นนี้ใหญ่โต เม็ดนี้โตมาก มันก็แล้วแต่นะคะ แล้วถัดมาก็จะเป็นพริกที่เราซื้อมาเผื่อ อันนี้เป็นพริกตะกร้า เป็นพริกพุ่มของฝรั่งนะคะ อันนี้คือได้กินแล้วฝั่งนู้น ฝั่งโซนนู้นเนาะ เราจะมีสองแถวนะคะ อันนี้แถวแดงๆเนี่ย คือมันเผ็ดเราเก็บไว้ก่อน เราจะได้ไว้ทำพันธุ์หรือเปล่ายังไม่รู้เนาะ แต่ฝั่งนี้เราชิมกี่รอบกี่รอบก็ไม่เผ็ด พอมันไม่เผ็ดเราก็ชิมเรื่อยๆ ชิมเรื่อยๆ มันก็ไม่เผ็ดนะคะ มันก็เลยไม่มีเม็ดแดง อันนี้ฝั่งนี้แดงแล้ว วันนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ มาดูรวมๆของพริกเราเนาะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นพริกอะไร แต่ว่าเม็ดเขายาว แต่ว่าเราไปซื้อรวมๆใน B&Q B&Q นะคะ แล้วเขาจะเขียนว่าไทยดราก้อนเนาะ ถ้าเราจำไม่ผิด มันจะมีต้นไทยดราก้อนอยู่ ต้นมันจะขายรวมนะ หกกระถาง ก็จะมีไทยดราก้อน มีไฟเออร์ มีบาเกต มีของฝรั่งอะไรจำไม่ได้แล้วเนาะ มันจะมีอยู่ประมาณหกกระถาง แต่เราจะได้มากระถางหนึ่งที่เป็นไทยดราก้อน เราก็เลย เราคิดว่าเราเก็บพันธุ์ไว้เนาะ เพราะว่าเราเคยเก็บไว้ นี่เราก็ปีนี้ อย่างที่เราเคยทำคลิปเนาะว่าเรา อุ๊ย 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 ร่วง โอ้ ดูนี่ได้กินเลย โดนมันแตกหลุดเปาะเลย นี่มันเยอะอยู่นะคะ ข้างล่าง ไปโดนเพื่อนๆเขา นี่นะ นี่ โดนเมื่อกี้กิ่งหนึ่งตรงไหนไม่รู้หลุดเลย นี่น่าจะเป็นไทยดราก้อนนะคะ พันธุ์นี้ เอาให้ดูรวมๆนะคะ นี่กำลังจะออกดอก แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่ อันนี้ไม่รู้เป็นชื่อ จำชื่อไม่ได้เนาะ จำได้แต่ว่าอันนี้เขาไปดองแล้วก็ไปกินกับมีทบอล ที่ร้านอาหารฝรั่งเขาไปดอง มันจะเผ็ดพอดีนะคะ นี่ไม่เผ็ดจัด แต่ว่าเผ็ด กินก็ได้แบบเผ็ดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เผ็ดปกตินะคะ ทำพริกป่นอร่อย อันนี้คาเยน อันนี้คาเยนนะ อันนี้ทำพริกป่นอร่อยนะคะ ก็ดกทุกต้นเนาะ นี่ มีทุกกิ่งนะคะ มีทุกกิ่งอยู่ พริกเราก็จะมีทุกกิ่งอยู่นะคะ นี่เลย แต่อันนี้เนี่ยจำชื่อไม่ได้ อันนี้จำชื่อไม่ได้เนาะ ไม่รู้ชื่ออะไร อันนี้เริ่มจะเหลืองแล้วเนาะ เริ่มจะสุกแล้ว ต้นนี้ก็เนี่ย สี่ห้าต้นนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์เลย อันนี้ก็เป็นคาเยนนะคะ ต้นเล็กๆก็ลูกเนี่ย หลายลูกเลย ต้นนิดเดียวก็ปิ้วริ้วก็ลูกเยอะ อันนี้ก็เป็นจูปิเตอร์ จูปิเตอร์ก็เป็นพริก อันนี้ก็พริกสายพิซซ่าของอิตาลี ของฝรั่งเนาะ ก็ทุกชาตินั่นแหละที่เขารวมๆกัน เราก็เก็บไว้ เริ่มแดงแล้วก็มีนะคะ แต่ว่าพริกแอฟริกาปีนี้ไม่ได้ปลูกเลย นี่ เริ่มแดงแล้วนะคะ มีลูกหนึ่งนี่ใครเห็น แดงแดงแล้ว เราไปดูฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนู พริกขี้หนูนะ เดมอนนะคะ ขี้หนู ขี้หนูพันธุ์เดมอน นี่ ตอนนี้เราซื้อมาเนาะ เรากลัวว่า เรากลัว อันนี้เราเพาะเอง เราเก็บทำพันธุ์ไว้ทำเอง ลูกจะใหญ่กว่านิดนึง ลูกใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เราเก็บพันธุ์ทำเอง โอ้ย ลูกใหญ่กว่านิดนึง แต่อันนี้เราซื้อมา ลูกเล็กมาก ขี้เกียจเก็บนะ แต่มันลูกเล็กนี่ มีแต่ลูกนะคะ อันนี้ของเราก็ใหญ่ๆไปนิดนึง เห็นไหม ใหญ่กว่าไปนิดนึง ก็พันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ปีที่แล้วเราเก็บแม่พันธุ์ไว้ อันนี้เรากลัวว่าของเราเพาะไม่ขึ้นมันจะตาย เราก็ไปซื้อเขามาอีก ก็ยังได้เหมือนเดิม นี่ก็พันธุ์ของเรานะคะ สวยงาม อันนี้ก็พันธุ์ของเรา อันนี้เราก็พันธุ์ของเรานะคะ นี่ เป็นพริกพุ่มพริก อันนี้เป็นพริกตะกร้าเนาะค่ะ เป็นบักเก็ตไฟเออร์ อันนี้ก็เป็นพริกตะกร้า อันนี้จะเป็นพริกมะนาว เขาเลยบอกว่านี่อ่านดูนะคะ เป็น เขาบอกว่า พอติโอคือปลูกกระถางก็ได้ เป็นฮอตเลมอนนะคะ โอ้ ดูมือเรายังกับพญานาคเลย นี่เป็นฮอตเลมอนนะคะ พริกนี้เป็นพริกปลูกกระถางเนาะ พาติโอ พาติโอ นี่คือปลูกกระถาง แล้วก็เป็นฮอตเลมอน คำว่ารสพริกรสกลิ่นมะนาว จริงๆ มันจะเป็นสีเหลืองอย่างที่รูปเนาะ แต่ว่าเราปลูกทำไมเป็นสีเขียว นี่ของเราปลูกสีเขียว ก็ถือว่าดกอยู่นะ เห็นไหมทุกคน ดกไหม นี่เลย ดกอยู่นะคะ ดก ดกอยู่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มี ก็มีทุกกิ่งเนาะ นี่ก็จะเห็นสีเขียว อันนี้ลูกใหญ่ นี่ข้างบนเห็นไหม ก็ดกนะคะ ซื้อมาสามต้น อันนี้คือมาลองดู อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองชิมเนาะ ลองชิมดีไหมทุกคน เราก็อยากลองนะ ไหนดูซิ เราจะเด็ดสักลูกหนึ่ง เด็ดลูกไหนดี ไม่เอา ไม่เอาเผ็ดนะ เอาลูกอ่อนๆ เอาลูกมันมีสองลูก เดี๋ยวตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้มันมีสองลูก เอาสักลูกหนึ่ง เอาลูกนี้ นี่กิ่งมันมีสองอัน เอาสักลูกหนึ่ง ลูกนี้ ไหนดมดูซิ แล้วก็จะชิมดูนะ ชิมดูสดๆ เลย มันก็แค่เขียวๆ เผ็ดใช่ไหม กัด ไม่ได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นแต่สีเขียว ยังไม่มีกลิ่นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออก ยังไม่มีกลิ่นเนาะ ไม่มีกลิ่นเก็บไว้ก่อน กัดอีก ยังไม่มีกลิ่นนะคะ ยังไม่มีกลิ่นเลย อ่ะ ดูซิ กัดอีก ยังไม่มีกลิ่นเนาะ มันจะกลิ่นสี มันจะแบบว่าเหมือนเขียวๆ อะ เดี๋ยวให้ลูกเขา เดี๋ยวเรามาชิมอีกตอนลูกเขาแก่กว่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าลูกนี้มันก็เนี่ย คู่ของเขาก็ดูเหมือนกับออกมาสักพักหนึ่งละ แต่ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีความคืบหน้า ยังเป็นพริกอ่อนแบบอ่อนจัดอยู่นะคะ ไปดูพริกไฟเออร์เราดีกว่า อันนี้พริกไฟเออร์เราเป็นสีขาวก็ยังไม่ได้ชิมเนาะ จะเก็บไว้แยกไว้ ชิมดีไหม วันนี้มาชิมพริกเลยดีกว่า อันนี้มันเป็นสีขาวล้วนทั้งต้นเลยเนาะ เราก็เลยแยกมันออกมาต่างหาก เพื่อว่าเราอยากได้พันธุ์สีขาว เราไม่อยากให้มันกลายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะชิมว่ามันเผ็ดเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า เอากิ่งนี้เนาะ ปีที่แล้วนี้ถ้ามันอ่อนๆ ขนาดนี้ ยังไงมันก็เผ็ด คือแตะไม่ได้เลย ลูกอ่อนลูกแก่ลูกอะไรก็คือเผ็ด เผ็ดมาก ไม่เอาลูกนี้ ลูกไหนดี ทุกคนช่วยเลือกหน่อยสิ ลูกไหนดี คือที่เก็บนี่ไม่ใช่อะไรนะ อยากได้เผ็ดๆ อยากได้ลูกนี้ นี่ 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 เอาลูกนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะออกนานปะวะ ไหน ไหน ยังไม่เลือกอีก ยังไม่เลือกอีก ยังเลือกไม่ได้ เอาลูกไหนดีทุกคน เพราะปีที่แล้วเราจำได้อ่อนขนาดไหน มันก็เผ็ดจนเราแบบ จนแบบทุกคนบอกว่าเราเลยว่าทำไมปลูกพริกเผ็ดจังเลย ว่าเราปากจัดนั่นโน่นนี่เนาะ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เหลือเลยนั่นน่ะ กินไป เพื่อนกันนะคะ อันนี้มันมี อันนี้ดีกว่า มันมีสามสี่ลูก โอ้ อันนี้มันมีสี่ลูกด้วยนี่ อุ้ย มันจะกลายเป็นพริกช่อไปแล้วนี่ อันนี้มีสี่ลูก เอาสักลูกหนึ่งเนาะ เลือกลูกเผ็ดๆ มันเนี่ย เลือกเอาเลือกลูกหนึ่ง เอาลูกไหนดี ลูกนี้แหละอะ โอ้ย แสบนะ ไปเด็ดเอายอดมันมา เผ็ด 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 คายทิ้ง ทุกคน คายทิ้ง โอ้ย บอกแล้ว อ่ะ ยังคงความเผ็ดไว้เหมือนเดิมนะคะ คายทิ้งเลย เด็ดยอดมันมานิดเดียว คายทิ้ง อ้าย ยังเผ็ด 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 เดี๋ยว เผ็ด ยังเผ็ดนะคะ คือสองต้นนี้ไว้ทำพันธุ์สีขาว ยังเผ็ดเหมือนเดิม เผ็ดมาก เผ็ดมาก เผ็ด เผ็ด เผ็ดจริงๆ อันนั้นกินนั้นกรอบกรอบกรอบ อันนี้แค่จืดไป จืดไปแบบ พอเคี้ยวไปเนาะ นังจืดจืด จบเลย เผ็ด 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 อันนี้ตอนแรกเราคิดว่าเป็น มาดูพริกต่อนะ พูดจะได้ไหมเนี่ย เพราะมันเผ็ดแล้ว อันนี้ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นพริก โอ้ย พูดต่อไม่ได้เลยเห็นไหม ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเป็นพริกขี้หนูนะคะ เราอุตส่าห์เก็บนับไว้เลยนะ 20 กว่ากระถางสำหรับพริกขี้หนู แต่สรุปแล้วมันเป็นไทยดราก้อนนะคะ มันเป็นไทยดราก้อนทั้งหมดเลย มันเป็นไทยดราก้อนทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยพรวนดินมันใหม่ แล้วก็เติมดินให้เขาหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาเป็นไทยดราก้อนลูกใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือเผ็ด พริกเผ็ดเหมือนกัน อันนี้ก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์สักกระถางเนาะปีหน้า โอ้ ทุกคนพูดต่อไม่ได้แล้วนะ เราขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะเข้าบ้านไปกินน้ำแล้ว เราบอกแล้วถ้าเจอพริกนี้มันจะเผ็ดจัดแล้วมันจะเสียสมาธินะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุกซับสไครบ์ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตใหม่ให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ